นี้คุณมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ID Line ได้ผ่านทาง Line นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง 3 เดือน 6 เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น Grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน Line ID ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เราอ่านนิดนึงเขาบอกว่า after leaving home the children จุดจุดจุด wrote to the parents นะครับ อันนี้ก็ hardly, hardly ever, hardly ever, hardly never นะครับ เราจะตอบข้ออะไรดีนะครับ ก็อันนี้คำตอบข้อนี้ไม่ยากนะครับ คือจะต้องตอบเฉพาะตายตัว after leaving ing ตัวนี้นะครับ มันแปลว่าการหรือความ จึงแปลว่าหลังจากการ นะครับ ตัวนี้แปลว่าการหรือความการออกจากบ้าน The children เสียง n นะครับ the children ปกติตัวนี้คือ child แปลว่าเด็กคนเดียว แต่ children ออกเสียง n นะครับ คือเด็กหลายคน เด็กๆเนี่ย จุดๆ wrote เป็นกริยาช่องที่ 2 ช่อง1เนี่ยคือ write นะครับ ช่อง 2 wrote นะครับ ช่อง 3 written กริยา 3 ช่องต้องแปลเหมือนกันนะครับ แล้วก็คือไปเอามาจากตารางกิริยา 3 ช่อง เขียนจดหมายปกติ write to หรือ wrote to จะแปลว่าเขียนจดหมายนะครับ หรือเขียนจดหมายไปที่ยัง their parents เมื่อเติม s จะแปลว่าพ่อและแม่นะครับ ใน choice เนี่ย ต้องตอบคำว่า hardly hardly ever คำนี้แปลว่าแทบจะไม่ นะครับ คือแทบจะไม่มีการเขียนเลย ตัวอื่นไม่ได้เลยผิดหมดเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ถือเป็นศัพท์บัญญัติหนึ่งคำซึ่งจะต้องแปลตามวิถีทางของเขานะครับ จึงตอบ hardly ever after leaving หลังจากการ ออกจากบ้านแล้วเนี่ยนะครับ หรือจากบ้านออกไปแล้วเนี่ย the children นะครับ hardly ever แทบจะไม่เขียนถึง the parents คือพ่อแม่ของเขาอีกเลยครับ ครูวสันต์ครับ สวัสดีครับ เป็นข้อที่ 1 ซึ่งเราเนี่ยไอ้นี่ไว้นะครับ ข้อที่ 1 เราอ่านบอกก่อนนะครับ เขาบอกว่า some people are จุดจุดจุด reliable and trustworthy as the sun แล้วก็ตอบ so as to like นะครับ เราจะตอบข้ออะไรดี ที่1เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า some people คน บางคน ตัวนี้จะแปลว่ามีลักษณะนะครับนะตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือแล้วนะครับ มีลักษณะ Reliable อันนี้แปลว่าเชื่อถือได้นะครับ reliable และนะครับ trustworthy ตัวนี้ trustworthy th แลบลิ้นออกมานะครับ trustworthy ก็คือไว้วางใจได้นะครับ อันนี้ถ้าเราเห็น as ตรงนี้อังกฤษเนี่ยมันจะต้องตัวนี้เป็นประธานแล้วใช่ไหมครับ ด่านต่อไปก็จะเป็นกริยา และมันจะมีคำว่า as จุดจุดจุด as มันจะแปลว่าเท่ากันกับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราตอบคำว่า as อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะ เขาบอกว่าคนบางคนเนี่ยมีลักษณะนะครับ มีลักษณะ reliable ก็คือเชื่อถือได้และ and นะครับ trustworthy ก็คือไว้วางใจได้ เท่ากันกับตัวเนี้ยมันจะแปลว่าเท่ากันกับพระอาทิตย์ขึ้น sunrise นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อให้เข้าใจเพิ่มเติมนะครับ เราบอกว่า she เธอ is มีลักษณะนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือเสมอไป มีลักษณะเราก็ใส่ as กับ as ตัวเนี้ยไอ้คำเนี้ยนะครับ เราจะต้องใส่หลัง is am are มันจะแปลว่าเธอมีลักษณะ good นะครับ พอเราเป็นปุ๊บ มันจะแปลว่าเธอมีลักษณะดีเท่ากับนะครับ ดีเท่ากับ my mother แม่ของฉัน เนี่ยนะครับ แม่ของฉันสรุปแล้ว ตัวเนี้ยมันจะแปลว่าเท่ากันกับมันต้องสอนอยู่ข้างหลัง is am are นะครับ มันจะแปลว่าเธอคนนี้มีลักษณะที่ดีเท่ากันกับแม่ของฉันเนี่ยคือ as จุดจุด as แปลว่าเท่ากันกับครู